สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ โอ้ยังมืดตึ๊บอยู่เลยนะคะ ลุงเสือจะไปยามกบนะคะ คือสิเห็นหงบ่านี่
มันเห็นหุ่งดอกมันไป กินกาแฟก่อน
นะส่งเอาเปิดไฟให้แล้ว โอ้ยจะมันดากแหลมเด้
โอ้ คนดากแลนกันสิล่ะ
กาแฟดำอย่างดี
อยากบ่เฮ็ดจักกินหยังเนาะ
อืม
เหลือง
อันนี้ละ
ข้าวก็บ่ต้องกิน
<laughs> ข้าวบ่ต้องกินก็ได้ไปจี้ตัว <laughs>
กาแฟดำอยู่ใส่น้ำตาลก็ส่ำเก่า
ก็จะใส่แล้ว
โอ้บ่ได้
กินแต่กาแฟลองเบิ่งแหละ ขมแท้
กินแล้ว
คิดได้ข่อยก็บ่ทันได้ชงเลย นี่ กาแฟนะคะ ยามเช้าป้าสาไม่กินเยอะสิ กินเทื่อละครึ่ง กินหลายบ่ได้ นี่ ปิดไฟผัดมืดอีกคือ
บ่นั่นข่อย เมื่อยข่อยบ่ลุก
จักเฮ็ดหยังเมื่อย
นั่นดิ
ซอกหาเพลงมาเปิดให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
สมัครอยู่ เมื่อกินก๋วยเตี๋ยวเลย เงินก็เบิกได้ ไป ใส่ใส่ก่อน
ประกาศอย่างน้อแต่เช้าแท้
ปปล ชลบกพปะนี้
<laughs> อ่า
สวัสดีคุณบ้านเลย
<laughs>
ทุก
ใส่เกิบบูทอย่างดีหันแต่ว่า อืม
นี่ออกบุญหรือมั้ง
บ่ทันได้ลอยกระทงตัวเดือนสิบเอ็ด
อืม
โอ้ บ่ได้คาดน้ำหมู่แล้วบ่ได้อยู่
แต่ก็อยู่เขาก็ยังบ่ขาดเนาะ
บ่ไปตรวจแหน่เจ้ากะ
ย้อนได้บ่
ข้อยไปเช็คแล้วรอบหนึ่งแล้ว
เสกเพิ่นก็ได้หมดแล้ว โอ้
ไปยามกบนะคะ ลุงเสือใส่รอบเนาะ ลุงเสือมาภาษาก็จะ ไปนะคะ วันนี้ลุงเสือก็ยังมีเวียกอยู่บ้านวังเยี่ยมนะ ยังไม่ได้ ไปทำงานนะคะ ยังไม่ได้ไปทำงานกับบ่าวมืดเนาะ ก็รอให้บ่าวมืดเสร็จบุญกฐินก่อนลุงเสือวานะคะ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวมืดก็ยังยากขับรถขับอะไรไปให้ป้าอยู่เนาะ นะถ้าลุงเสือเสร็จธุระก็น่าจะไม่พรุ่งนี้เนาะ ถ้าเสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้นะ ไปทำ หลังคาครัวให้ป้าแตนนะคะ จะได้เสร็จเนาะ เพราะว่าป้าสาก็ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากทำให้เสร็จนะ ถ้าทำจริงๆก็ไม่กี่วันหรอกนะ สองสามวันก็เสร็จนะ แต่ว่าบ่าวมืดก็ไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำ เพราะว่าเดี๋ยวก็พาป้าไปธุระนะคะ แต่ก็มีงานนู่นงานนี่ ประกาศรายชื่อนะคะ ที่ออกบุญกฐิน บ้านวังเยี่ยมเขาจะเก็บกันนะคะ คนบ้านละสามร้อยบาทนะคะ เพราะว่ามีสามวัดนะคะ ภาษาไปออกแล้วออกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลา เกิดถูกจังหวะช่วงเราไม่มีเงินเนาะ เดี๋ยว จะลำบากอีกนะคะ พอดีมีเงินแล้วก็ไปออกไว้เลยนะคะก็จริงๆก็นู่นแหละบุญกฐินก็สิ้นเดือนนะวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะคะ พอมีเงินแล้วก็ไปออกไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเวลานั่นใช้หมดแล้วจะไม่มีเงินไปออกบุญน้ำเพลิน ก็เลยรีบไปออกไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศเช้าวันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตื่นเช้ามาอากาศหนาวๆนะคะ เย็นๆนะ หนาวแล้วหมอก เต็มยอดหญ้าเลยนะคะลุงเสือก็ตัดหญ้าเตรียมที่ตากข้าวไว้เรียบร้อยนะคะ คืออันนั้นแท้ลุงเสือคือจังแคบแท้ทีค่ะ ก็จะตากข้างบ้านนะคะ แล้วก็นี่หน้าบ้านนี่ก็ได้ ผืนหนึ่งนะคะผืนหนึ่งเนาะผืนที่สอง ผืนที่สองก็ได้อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเว้นนะทางรถไว้นะคะ เว้นระยะทางรถไว้ด้วยนะคะเอาคือเศร้าประกาศแล้ว เดี๋ยวภาษาก็จะได้เตรียมตัวไปนะคะ ก็คงจะไป ทอดกฐินนะคะ วันนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวลงคลิปก่อนนะคะ จะได้เดินทางรอลุงเสือมาจากยามกบนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ